ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ <coughs> พามาดูเห็ดนะคะ พี่มอสบอกว่าติดอย่างนี้จะดีใจหรือจะเสียใจดี ติดเยอะมากค่ะ เหมือนกันทุกชั้นนะคะ รอบนี้พร้อมกัน สี่โรงเลยนะคะ วันที่พี่มอสไปวิ่งกากแล้ว ผึ้งกับลูกมาอบเห็ดกันนะคะ เป็นโรงนี้นะคะ วันนี้ติดเม็ดเกือบจะได้เล็มแล้ว เหมือนกันเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกโรงนะคะ นี่นะคะสิ่งสำคัญของโรงเห็ดนะคะ เพราะว่าทำมาห้าหกปีแล้วก็คือความสะอาดนะคะ เพราะว่าเคยทำแบบสกปรกแล้วไม่ได้เห็ดนะคะ แต่คนอื่นเขาว่าไม่เป็นไรค่ะ อาจจะเป็นความคิดส่วนตัวก็ได้ อันนี้เป็นโรงใหญ่นะคะ หน้าถาดสองเมตร คือเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาดูชั้นบน ที่เกิดมาแรกๆก็ถือว่าใหญ่อยู่ค่ะ แต่ก็เสียวมากเลยค่ะ กลัวดอกจะไม่โต เพราะว่าขึ้นหนาขนาดนี้กลัวดอกจะไม่โตค่ะ เมื่อวานไม่ได้เข้ามาเก็บ มีบาแล้ว ไอ้ที่ติดมาก่อนๆก็ได้ไซส์อยู่นะคะ พาดูข้างบน ขึ้นอย่างนี้ เตรียมลุ้นค่ะ แต่ก็ติดมาเป็นเม็ดทุกดอกแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นไรเห็ด เป็นเม็ดทุกดอกแล้ว เสียวมากค่ะ คือเห็นออกดีๆนี่ก็แทบจะนอนไม่หลับเลยนะคะ นี่ค่ะดอกที่ได้เล็มก่อน ดอกใหญ่มาก ยังได้ใหญ่อยู่นะคะ เรามาดูกัน ว่าซุปเปอร์กรีนกับลันลัน กับเห็ดเต็มถาด จะเอาอยู่ไหม อันนี้เป็นสีโรงเล็กนะคะ อันนี้คือพร้อมกัน หลังกันแค่วันเดียว
Já.
แต่โรงพวกนี้ดอกก็ ใหญ่อยู่ค่ะ ปิดเหมือนกันเลย ไม่มีความแตกต่างเลยค่ะ คือเหมือนกันหมด เห็ดอย่างนี้ก็ ต้องดูแลอากาศให้ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ ขอตัวก่อนนะคะ